ไปสายก็ได้ใช่ไหม อ๋อ เพราะว่ามันวันอันนี้ไง วันแม่ เออวัน เรียนพิเศษเฉยๆร้อนอยู่มั้ง สวัสดีเช้าวันแม่ค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป <laughs> เก็บขยะนะคะ ก็เป็นกิจกรรม กิจกรรมของที่ทำงาน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ขับรถอยู่นะคะ เราก็จะเดินทางไปเก็บ ขยะ <laughs> สวัสดีวันแม่นะคะอพอดีว่าวันนี้ที่ทำงานนะคะ มีกิจกรรมเนาะจิตอาสาคุณแม่นะคะเออในวันแม่นะคะ ก็ไป พัฒนาเก็บขยะถนนสะอาดนะคะ เดี๋ยวก็มาดูบรรยากาศกันนะ สวัสดีตอนเช้า อย่าลืมโทรหาคุณแม่กันนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็มาส่งดอกไม้นะคะออเดอร์วันแม่ <laughs> นี่เลยดอกไม้ของเรา นี่เลยค่ะ พายุมู่หลานน้ำขึ้นเยอะเลย ก็เนี่ยค่ะ มีฝนตกเยอะ แล้วก็อันนี้ก็แม่น้ำน่าน โอ๊ย คว่ำแล้ว เออ นี่แหละค่ะทุกคนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันนะคะ ตรงนี้เป็นเหตุการณ์วันนี้นะคะ ที่สปันอำเภอบ่อเกลือนะคะ เพื่อนๆก็ดินสไลด์เนาะ เพราะว่าฝน มันตกหลายวันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางขอให้ปลอดภัยนะคะ สวัสดีเจ้า ยาย <laughs> วัน วันแม่ใช้แรงงานแม่ <laughs>
ทำดอกไม้
ทำดอกไม้ นี่เลยฝีมือยายทั้งหมด อืม ช้าเร็วขึ้นอยู่กับคนนี้ <laughs> ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็พิเศษนิดนึงเนาะ เป็นวันแม่ แต่สำหรับเราแล้วก็คือวันแม่ก็คือทุกวัน เพราะว่าเราอยู่กับแม่ทุกวันมา อืม ปีนี้น่าจะปีที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ปกติก็คือทำงานต่าง ต่างอำเภอ ไม่ค่อยได้มาอยู่บ้าน แต่ตอนนี้ก็คืออยู่ด้วยกันตลอดนะคะ ก็นี่เลยแม่เราเจ็ดสิบกว่าแล้ว แล้วเราก็มาทำงานต่อค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ หน้าวัวหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ก็ต้องมาเร่งมือหน้าวัวต่อ ก็จะประมาณนี้เนาะ วันหยุดนี้ก็ อ่า เป็นหยุดยาว ก็จะเร่งมือทำออเดอร์ที่เหลือทั้งหมดนะคะทุกคนในช่วงนี้ ค่ะทุกคนสำหรับงาน <coughs> ดอกไม้ของเราวันนี้นะ ก็เป็น หน้าวัวทั้งวันเลยค่ะทุกคน ก็สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้แม่ๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ